This island was the research facility for the original Jurassic Park.
Open the door!
ในประวัติศาสตร์โลกภาพยนตร์ ไม่มีแฟรนไชส์ไหน ที่สามารถนำเสนอความน่าตื่นตาตื่นใจของไดโนเสาร์ได้เทียบเท่า Jurassic Park ผลงานชิ้นโบแดงจากพ่อมดแห่งฮอลลีวูดสตีเวนสปิลเบิร์กที่ทำให้หัวใจของผู้ชมเต้นรัว ไม่ใช่แค่ในฐานะหนังบล็อกบัสเตอร์สุดบันเทิง แต่ยังเป็นผลงานไซไฟสุดล้ำ ที่ผสมผสานโปรดักชันสุดยิ่งใหญ่ มิติตัวละครลึกซึ้ง แง่มุมศีลธรรมที่ชวนคิด และที่ขาดไม่ได้ ความอลังการของเหล่าไดโนเสาร์ จากแรปเตอร์เจ้าเล่ห์ยัน T-Rex จอมคำราม
Must go faster.
หนึ่งแฟรนไชส์ได้เปลี่ยนภาพจำของสัตว์โลกยุคดึกดำบรรพ์ไปตลอดกาล
Life finds a way.
หนึ่งในแฟนตัวยงที่หลงรัก Jurassic Park ตั้งแต่แรกพบ คือ Gareth Edwards ในวัย สิบแปด ปี ที่นั่งตาค้างในโรงหนังเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แล้วหลงรักแฟรนไชส์นี้จนโงหัวไม่ขึ้น วนดูซ้ำทุกปีเพื่อถอดรหัสความยอดเยี่ยมของหนัง จากแฟนบอยในวันนั้น ก้าวขึ้นเป็นผู้กำกับแถวหน้าของฮอลลีวูดในวันนี้ ด้วยเครดิตในการปลุกชีพราชันแห่งมอนสเตอร์ Godzilla ทะยานสู่มหาศึกกู้จักรวาลของเหล่ากบฏกับ Rogue One A Star Wars Story และพาเราไปอยู่ท่ามกลางสมรภูมิล้างพันธุ์ เอ ไอ ใน The Creator ทุกผลงานของแกเรตล้วนโดดเด่นในการผสมผสาน Visual Effect เข้ากับโลเคชั่นที่อบอวลด้วยบรรยากาศลึกลับ น่าสำรวจ แต่ก็ติดดิน จนรู้สึกได้ถึงความสมจริง แม้จะเป็นอนาคตเหนือจินตนาการ
When I read the script, it felt like a love letter to Spielberg.
I've always wanted to shoot on film. I really wanted Jurassic World Rebirth to have that naturalistic cinematic quality.
ความช่ำชองในการเนรมิต Visual Effect ให้กลมกลืนกับโลกของจริง ทำให้แกเรตกลายเป็นความหวังใหม่ของแฟรนไชส์ Jurassic World ท่ามกลางกระแสของแฟรนไชส์ที่ตอนนี้เริ่มอ่อนแรง เมื่อแฟนหนังทั่วโลกเริ่มเบื่อไดโนเสาร์ อย่างที่แฟรงค์มาร์แชล โปรดิวเซอร์คู่บุญของแฟรนไชส์ได้เอ่ยไว้
Steven and I and David Koepp really wanted the movie to be much more like the original Jurassic Park, more humor and more scares. And so I think Gareth really studied that and he brought that to the party.
แม้จะกลับมาเปิดสวนไดโนเสาร์ได้อีกครั้งในปี สองพันสิบห้า แถมหนังทั้ง สาม ภาคก็กลายเป็นหนังพันล้าน แต่เมื่อเอารายได้มาเรียงกัน ก็จะพบว่ากระแสความนิยมของแฟรนไชส์นั้นค่อยๆจางลง หน้าที่ของพวกเขาในตอนนี้ เลยเป็นการปลุกจังหวะหัวใจของแฟรนไชส์ให้กลับมาเต้นแรงอีกครั้งกับ Jurassic World Rebirth
No one's dumb enough to go where we're going.
รวมเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจลับของซอร่าเบนเนตอดีตสายลับสาวสุดแกร่งที่ถูกว่าจ้างโดยพาร์เกอร์เจนิกส์บริษัทเภสัชกรรมที่หวังต่อชีวิตมนุษยชาติ ด้วยการนำทีมนักวิทยาศาสตร์ บุกเกาะลับแลที่ตั้งของอดีตศูนย์วิจัยลับของอินเจนผู้อยู่เบื้องหลังการปลุกชีพไดโนเสาร์ของทั้ง Jurassic Park และ Jurassic World เป้าหมายของพวกเขาคือการเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์ขนาดยักษ์สามสายพันธุ์ตั้งแต่ไททาโนซอรัส ยักษ์ใหญ่แห่งผืนดิน
Don't see that every day. Or ever.
เควสซาโคแอตลัส มัจจุราชเจ้าเวหา และ Mosaurus มฤตยูมหาสมุทร
We found it? No, it found us.
แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเกาะนี้ไม่ใช่สวนสนุก แต่เป็นแดนมฤตยูที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตทดลองล้มเหลว และผืนแผ่นดินนี้คืออาณาจักรของพวกมัน
The worst of the worst were left here.
หวนคืนสู่โลก Jurassic ไปกับ Jurassic World X CaseClub Collection คอลเลกชันใหม่ล่าสุดที่ได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์ Jurassic World Rebirth มาพร้อมสีดีไซน์สุดพิเศษ ทั้งลายไดโนเสาร์ T-Rex สุดคลาสสิก โลโก้ Jurassic สุดไอคอนิก และลายกราฟิกไดโนเสาร์สุดน่ารัก ที่คุณต้องตกหลุมรัก มีให้เลือกครบทุก device ไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung หรือ Android เคส iPad เขาก็มี นอกจากนี้ยังมีเคส AirPods Magnet Wallet กระเป๋าใส่บัตร และ Griptok ลายโดนใจ แฟนๆ Jurassic พลาดไม่ได้เด็ดขาด เตรียมช็อปพร้อมกัน ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ที่ เคสคลับ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช และหน้าร้านทุกสาขา พบกับเรื่องราวที่อัดแน่นด้วยแอคชั่น และการผจญภัย จากเดวิดโคฟผู้เขียนบท Jurassic Park และ The Lost World ที่เลือกหยิบนวนิยายต้นฉบับของไมเคิลไครตันกลับมาตีความใหม่อีกครั้ง พร้อมหยิบหลากคอนเซปต์ที่เคยคิดไว้สำหรับหนังภาคต้นฉบับ แต่ไม่สามารถทำได้จริงในวันนั้น โดยข้อจำกัดทางเทคโนโลยี กลับมาทำใหม่ หนึ่งในนั้นคือฉาก T-Rex ล่มแพยาง action sequence สุดระทึก ที่บทบาทตกเป็นของ T-Rex ตัวใหม่ ที่เต็มไปด้วยสัญชาตญาณแห่งนักล่า
The sequence with the raft was in the first novel, Jurassic Park. One of the first things Steven and I said was, we gotta get that raft sequence in someplace.
มีภาคใหม่ก็ต้องมีไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่ แต่ครั้งนี้มันวิปริตกว่าทุกสายพันธุ์ Distorts Rex ไดโนเสาร์กลายพันธุ์จากการทดลองสร้าง T-Rex ที่ล้มเหลว มีร่างกายพิกลพิการและใหญ่ผิดไซส์ แรงบันดาลใจการออกแบบมาจากมฤตยูนอกโลกอย่างซีโนมอร์ฟจากเอเลียน และอสูรกายข้างแลนคอร์จาก Star Wars ผลลัพธ์ที่ได้คือหายนะขนาดมหึมา อีกตัวที่น่าจับตาไม่แพ้กัน คือมิวทาดอน คมเขี้ยวกลายพันธุ์จาก ดี เอ็น เอ ของเวโรซิแรปเตอร์ ส่วนผสมระหว่างนกและสัตว์เลื้อยคลาน มีปีกคล้ายค้างคาวกระหายเลือด พร้อมไล่ขย้ำทุกชีวิตเป็นมื้อเย็น ฝ่าตายโลกล้านปีไปพร้อมกับ Scarlett Johansson จารชนสาวแบล็กวีโดสานฝันตัวเองในฐานะแฟนหนังจูราสสิกด้วยการรับบทนำเป็นซอร่าเบนเนตควงปืนบุกป่ามหาภัย
Should I make this quick, huh?
โจนาธานเบลลี่ นักแสดงหนุ่มพราวเสน่ห์จาก Wicked รับบทเป็นดรเฮนรี่ลูมิส นักบรรพชีวินวิทยา ผู้เป็นหัวใจสำคัญของปฏิบัติการล่า ดี เอ็น เอ ไดโนเสาร์
We put ourselves in a place where we don't belong. Survival is a long shot.
รวมโดยมเฮอร์ชลาอาลี นักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์จาก Green Book รับบทเป็นหัวหน้าทีมปฏิบัติการดันแคนคินเคด
Come on! Run!
นักแสดงทุกคนต้องบุกป่าฝ่าทะเลของจริง เพื่อถ่ายทำฉากเอาตัวรอดสุดระทึก ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงามของประเทศไทย โชว์ทัศนียภาพอันน่าตื่นตาของสี่จังหวัดชายฝั่งทะเล กระบี่ ตรัง พังงา และตราด พร้อมทีมงานไทยมากกว่า ห้าร้อย ชีวิต ทุ่มสุดฝีมือ เพื่อสร้างที่สุดแห่งการผจญภัย อีกหนึ่ง location ชวนน่าตื่นตา คือผืนทะเลของมาลตา ฉากหลังของการไล่ล่า Mosasaurus ก่อนที่จากนั้นไม่นาน พวกเขาจะถูกไล่ตอน โดยฝูงสไปโนซอรัสกระหายเลือด
They're helping the Mosasaur defend territory, stalk, hunt.
None of what you just said is good.
บันทึกทุกโมเมนต์ โดยจอห์นแมทธิสัน ผู้กำกับภาพรุ่นเก่าจาก Gladiator และ Logan ดึงมนต์เสน่ห์งานภาพให้ใกล้เคียงกับหนังภาคต้นฉบับ ด้วยการเลือกใช้กล้องฟิล์ม สามสิบห้า มม พร้อมฟิล์มสต็อกจากโกดัก โดดเด่นด้วยรายละเอียดสีที่สมจริง มากกว่าระบบดิจิทัล อีกทั้งยังให้ film look ที่มีความใกล้เคียงกับหนังภาคต้นฉบับที่สุด ก่อนยกระดับความตระการตา ด้วยงาน Visual Effect สุดอลังการจาก ไอ แอล เอ็ม ทีมงาน Visual Effect แถวหน้าของวงการ ที่เคยมอบลมหายใจให้แก่ไดโนเสาร์นับตั้งแต่ก้าวแรกของแฟรนไชส์สู่ความระทึกขวัญครั้งใหม่ Jurassic World Rebirth กำเนิดชีวิตใหม่ พุธที่ สอง กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ พิเศษดู Jurassic World Rebirth ในโรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium ทุกที่นั่งรับทันที มินิโปสเตอร์ ลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์ ห้ามพลาดที่ เอส เอฟ เท่านั้น สมาชิก เอ เอฟ Plus ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ Jurassic World Rebirth ทุกที่นั่งรับไปเลย เอ เอฟ Plus Collectible Ticket จำนวนหนึ่งใบ มีให้สะสม สาม แบบ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอ เอฟ ทุกสาขา ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณคาดหวังอะไรจากหนังภาคใหม่ ถ้าคุณรักไดโนเสาร์ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายพันกว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ Just do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย